สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพนุกรรม ขอพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กุมนะครับผมในเดือน มิถุนายนพ.ศ. 2568 นะครับผม เริ่มจากไพ่เลย ได้ไพ่3ถ้วย3ถ้วยเป็นไพ่ของความรื่นเริงความยินดีความเปรมปรีความสุขสันต์ ไพ่ดีไพ่ดีครับ ความจริงใบแรกมันเป็นไพ่ดีนะ แต่ว่าไพ่ใบนี้มันบอกอะไรได้อีกมันบอกหมายถึง เขาถ้าทายความรักบางคนบอกเป็นไพ่ดีไพ่ดีมาก ถ้าบางคนบอกแบบนี้ว่าเป็นไพ่ดีมากสำหรับความรักแต่จริงๆไพ่ใบนี้ หมายถึงความถ้าจะแต่งงานเนี่ยดีแน่นอน แต่หมายถึงว่าถ้าคบกับคนนี้จะได้แต่งงานไหมดี แต่ถ้าสำหรับบางคนแบบอาจจะถามว่าอันนี้ถามแบบนี้นะว่าคู่ครองมีคนอื่นไหมซึ่งเป็นคำถามที่ห้ามถาม จริงๆนะมันเรื่องห้ามถาม แต่ถ้าสมมติว่าสนองตัณหา ถามแบบนี้ ขออนุญาตพูดนะ3คนคุณคิดว่าเป็นยังไงแต่ผมพูดแค่นี้พอนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่า ไพ่ใบนี้เราพูดคอนเซ็ปต์คร่าวๆแล้วแต่อันนี้ยังไม่ได้เข้าถึงพื้นดวงใบนี้หมายถึงพื้นดวง งงไหมหมายถึงพื้นดวง หมายถึงพื้นดวงแล้วมันหมายถึงดวงจร ดวงจรหมายถึงดวงช่วงนี้และหมายถึงดวงพื้นดวงใบแรกไพ่ใบที่2หมายถึงอดีตที่ผ่านมาเมื่อคร่าวๆเช่นเดือนเมษามีนากุมภาอะไรเงี้ยส่วนไพ่ใบที่3หมายถึงเดือน พฤษภามิถุนาในช่วงเนี้ยในช่วงราวๆเนี้ยไพ่ใบที่4มันหมายถึงอนาคตที่จะถึงเดือนมิถุนาอันนี้พอเข้าใจพอสังเกตว่าวิธีการทำนายของผมถ้าใครที่เคยรู้จากวิธีการทำนายของผมก็จะไม่งงแต่พูดถึงคนที่ยังไม่รู้ก็งง เริ่มทำนายเลยเพื่อการเสียเวลา ไพ่นี้3ถ้วย3ถ้วยถ้าพูดถึงพื้นดวงจริงๆจะบอกว่าราศี กุมเนี่ย เป็นราศีที่แฮปปี้ยินดีปรีดา ชอบเที่ยวชอบสนุกสนานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เขาเรียกว่า บางทีนะไพ่คนได้3ถ้วยเนี่ยมันเป็นนางฟ้าทั้ง3องค์ หมายถึงชอบที่จะ ยินดีกับผู้อื่น ชอบที่จะ บางคนเป็นแบบนี้ มีงานฉลองอะไรอย่างเงี้ย ชอบแจม ชอบไปร่วมด้วย เช่นงานแต่งงานเนี่ยจะชอบมากเป็นพิเศษ หรือบางคนแบบมี ขออนุญาตพูดนะเขาเรียกว่าการกงเหล้า กงอะไรเงี้ยตัวเองต้องเข้าไปแจมแล้วชนแก้วเห็นไหมชนแก้วนี่ไพ่ฟ้องเลยนะชนแก้วหรือบางคนแบบอาจจะไม่ได้ชอบการโกงเหล้าเพราะบางคนเถียงผมว่าอ้าวไม่ได้ชอบโกงเหล้าซะหน่อยก็ชอบงานสังสรรค์รื่นเริงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการสังสรรค์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับความสนุกสนาน บางคนการสังสรรค์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการโกงเหล้าอย่างเดียวมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ตัวเองได้ดูอะไรที่เราชอบการละเล่นหรือบางทีก็อาจจะ เป็นเกี่ยวข้องกับการที่แบบ ดูหนังใน iPad อะอะไรเงี้ยดู ซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีที่แบบสนุกสนานแล้วก็ชอบแบบนี้หรือเสพดราม่าอะไรเงี้ย แต่ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกลืม ความเป็นจริงในชั่ว เขาเรียกว่าชั่วอะไรนะ ชั่วพริบตาหนึ่ง เนี่ยแหละก็ทำให้ตัวเองมีความสุขได้นี่คือลักษณะของราศีกุมคือจิตมันจมดิ่งอยู่กับอะไรบางอย่าง อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสมาธิวิปัสสนาเสมอไปนะ แต่มันหมายถึงการที่แบบว่าเอาใจไปจมจ่อมกับอะไรบางอย่าง เพื่อให้ลืมความฟุ้งซ่าน เพราะว่าอันนี้คือเห็นว่าไม่ฟุ้งซ่านเลยก็มีความสุขกันอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าฟุ้งซ่านนะ เนี่ยบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าสมาธิมันมีก็เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเอาใจไปอยู่กับการร้อยลูกปัดเอาใจไปอยู่กับเครื่องมือช่าง เอาใจไปอยู่กับการตกปลาเอาใจไปอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ใจเนี่ยมันชุ่มชื้นขึ้นได้มันมีสมาธิขึ้นได้หรือร่มเย็นขึ้นได้ ดีกว่าการ อันนี้ผมไม่อยากปรมาสใครนะดีกว่าการมานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิสำหรับบางคนนะบางคนบอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธินี่สิสุดยอดนี่คือยากินวิปัสสนาเป็นยาทาบางคนไม่เหมาะกับการนั่งวิปัสสนา บางคนนั่งวิปัสสนาแล้วเหน็บกิน ก็มีเหมือนกันแต่บางคนเขาเรียกว่าอันนี้จะหาว่าผมพูดแล้วมันจะไปกระทบกับใครแต่จริงๆจะบอกว่าบางคนนะ จูงหมาไปเดินเล่น มีความสุขกว่าการนั่งวิปัสสนากรรมฐานเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยก็มีความสุข กว่าการนั่งวิปัสสนาแต่บางคนก็อาจจะแอนตี้ผมไม่เป็นไรนะ ไพ่นี้คือความสุขความสุขในที่นี้หมายถึงเขามีความสุขกับชีวิตวิถีชีวิตของเขาแม้ว่ามันจะ ดูแตกต่างจากคนอื่นแต่ก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน นะครับผมใช้คำนี้ว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนบางคนกินเจนะ แต่ว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็มีเหมือนกัน ก็ไม่ถูกต้อง แต่ผมจะพูดละลานคนอื่นแค่นี้พอนะเดี๋ยวหาเดี๋ยวมีพวกแบบสมาคมแบบอะไรอย่างนี้มาหาด่าผมอีก เลยบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ ตรงกับราศีกุมอยู่ตรงนี้แหละแต่บางคนเขาเรียกว่าจะบอกว่าไพ่นี้คืออารมณ์แปรปรวนเหมือนน้ำเพราะไพ่ถ้วยหมายถึงน้ำแล้วมันมีถึง3ถ้าถ้วยยิ่งเยอะ และเป็นถ้วยที่ไม่ดี มันจะหมายถึงความแปรปรวนและเลข3เป็นเลขของ คนจริงได้3เยอะนะสำหรับราศีกุมนี่ความจริงที่จะจับได้อีกนี่ก็เนี่ยใน4ใบเนี่ยก็เป็นเลข3อีก3หมายถึง การ ผมพูดตรงๆว่า3ไม่ดี3เนี่ยแต่3ถ้วยเนี่ยยังพอทำเนาถ้าเป็น3ดาบ3อะไรอย่างเงี้ยไม่ดีแต่3ถ้วยมันหมายถึง เขาเรียกว่าความ เป็นอาร์ต ความแบบนี่ผมด้นสดนะโลกส่วนตัวสูงอารมณ์ศิลปิน และอย่างหนึ่งคือราศีกุมจริงๆอ่ะมีเพื่อนเยอะ แต่ว่าเพื่อนเยอะในที่นี้เนี่ย พูดคำหยาบหน่อยนึงนะ ช่วยหาอะไร ช่วยไม่ได้เลย แต่จะมีเพื่อนอยู่ประมาณสัก กลุ่มหยิบมือนึงอ่ะ ที่ว่าอาจมากพอสมควรเหมือนกันนะ ที่ช่วยเหลือคุณได้ และเป็นเพื่อนแท้เพื่อนตายที่ว่าช่วยเหลือคุณได้ จะมีอยู่ มากด้วยอย่างเช่นว่าคุณต้องการที่จะไปภัตตาคารในตามที่แบบ ตอนที่คุณลำบากจริงๆอ่ะเขาจะพาไปช่วยเหลือเลี้ยงข้าวคุณ หรือบางทีคุณอาจจะแบบว่าขาเจ็บพูดตรงๆอ่ะผมพูดตรงแล้วขาหัก เขาอาจจะพาคุณไปโรงพยาบาลโดยที่แบบ ตัวเขาเองก็ยังแบบ ยังล่อแร่อยู่เลย จะหาเพื่อนแท้แบบนี้แต่บางคนนะ เพื่อน โอ้โหแบบ เพื่อนกินเขาเรียกว่าเพื่อนกินเพื่อนกินเยอะมากเลย แต่ว่าหาเพื่อนแท้ไม่มี นั่นน่ะเขาเรียกว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่งนะครับผม ภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าแขกดอยนะครับผม จะไม่ใช่เกิดกับราศีกุมเท่าไหร่ ราศีกุมส่วนใหญ่จะมีเพื่อนแท้เยอะครับ แล้วไพ่ใบนี้ถ้าเราทำนายถึงดวงจรจะเป็นยังไง ดวงจรสำหรับไพ่ใบนี้เพื่อนอะไรอะไพ่ใบนี้เนี่ยคือ ดวงจรช่วงเนี้ยดี ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเพราะไพ่นี้หมายถึงความเสพ อะไรบางอย่างหรือความสุขความสนุกสนาน หรือการรื่นเริง การฉลองการยินดีปรีดาอะไรบางอย่างเพราะช่วงนี้คุณต้องมีความสุขมากเป็นพิเศษหรือบางทีอาจจะกินมาก จนตัวอ้วน หรือบางทีให้ระวังน้ำหนักเกินระวังโรคถามหานี่คือข้อเสียนะข้อดีคือมีความสุขได้กินได้เจี๊ยะได้มีความสุขกับการสำราญการกินอะไรประมาณพวกเนี้ย หรือเป็นช่วงหยุดพักจากอะไรต่างๆก็ได้นะใช้คำนี้เช่นสมมุติว่าคุณทำงานมาเหนื่อยมากเลยคุณอาจจะปลดระวางก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะ ใช้เวลาช่วงนี้กินกินเที่ยวเที่ยวมากเป็นพิเศษ ในช่วงนี้ แต่มาดูอดีตที่ผ่านมาก็บอกไปแล้วว่าอดีตเมื่อไหร่ ไพ่ใบนี้คือ King of Swords นะครับผมก็ที่ผ่านมาเป็นไงอะ ที่ผ่านมาเครียดที่ผ่านมาแม้ว่าคุณจะพยายามดิ้นรนเท่าไหร่ แต่ก็หาเงินไม่ค่อยบางทีมันหาได้อาจจะได้บางคนได้เป็นล้านนะแต่ว่าใช้2 ล้าน คุณคิดว่าคุณรวยหรือไม่รวย ไพ่นี้มันไพ่อย่างนี้จริงๆนะ บางคนเปิดบริษัทใหญ่โตเลยนะเบิ้มเลย เปิดบริษัทเบิ้มเลยแต่ว่า หา1 ล้านใช้2 ล้าน หรือบางทีหา ได้แต่ไม่พอจ่ายนะครับผม แต่ไพ่ใบนี้จริงๆอย่างว่าช่วงนี้เนี่ยจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเศรษฐกิจไม่ดี อาจจะเป็นช่วงหยุดพักกับ อะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องหยุดพัก ดิ้นรนทำงานไปก็ไม่มีประโยชน์แต่บางคนก็ดิ้นรน ดิ้นรนแล้วยิ่งดิ้นรน ยิ่งดิ้นรนยิ่ง ขาดทุน ถ้าจะทำงานนะหรือบางทีเขาเรียกว่า มันไม่ใช่เวลาของคุณอะสำหรับราศีกุมในช่วงนี้จึงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลากินกินเที่ยวเที่ยว สบายๆมากกว่านะครับ พูดตรงๆนะผมพูดตรงๆนะ นี่ครับ ยิ่งดิ้นยิ่งรัก เคยได้ยินคำนี้ไหม ให้ระวังให้มาก ผมจะบอกว่าช่วงนี้ผมจะไม่พูดคำทำนายครั้งนี้นะที่ว่าจะได้อนาคตถัดจากเดือน พฤษภามิถุนายนนะ แต่จะบอกว่าแทนที่คุณจะพยายาม ดิ้นรนนะคุณเอาเวลาไปทำบุญ นะ เอาเวลาไป สวดมนต์ หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบ แล้วมีความสุข แล้วรู้สึกว่าใจคุณเย็น นะหรือบางทีถ้าทางที่ดีไปกราบพ่อกราบแม่ถ้าใครที่แบบ เคยไม่กตัญญูต่อท่าน หรือบางทีเคยแตกหักกับท่าน หาเวลาตามที่ผมบอกไปทำแล้วจะดีต่อชีวิต จบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมก็ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีให้เป็นหมอดูโงเ่เฮงด้วยผมเป็น ผมก็ไม่ต้องคิดนะลายมือพี่ซิงโงเ่เฮง3อย่าง จะดูอย่างใดอย่างหนึ่ง ผม มีช่องทาง2ทางคือ Line OA Line เป็นลิงก์เป็นช่องทางสำรองความจริงตอนแรกผมคิดจะเป็นช่องทางสำรองแต่ตอนนี้คิดว่าจะเป็นช่องทางหลักซะมากกว่านะเพราะ Line OA เป็น เขาเรียกว่ามันรับได้ไม่จำกัดอะแล้วอย่างหนึ่งคือ Line tharush256 นี่มันเป็นเพื่อนกันคือเป็นเพื่อน add friend กันเข้ามาเลยแบบเป็นช่องทางส่วนตัวเป็นเพื่อนกันเลยแต่ว่ามันรับได้จำกัดซึ่งผมก็คงคิดว่ามันต้องเต็มในบางวันก็คือจะรับได้อีก สักพัก ก็คือสักพักใหญ่ๆด้วยนะแต่ว่า สักพักก็คิดว่าคงต้อง จำกัดละ แต่ตอนนี้ยังรับอยู่แต่ว่าใครที่ทักมา Line OA ตอนนี้ก็ มันเป็นช่องทาง ธุรกิจนะก็ต้องบอกก่อนนะว่า Line OA มันไม่ได้แบบมานั่งเป็นเพื่อนจ๋าอะไรอย่างนี้นะมันเป็นช่องทางธุรกิจนะส่วนใหญ่แต่ถ้าส่วนตัวจริงๆถ้าเป็นส่วนตัวจริงๆก็จะเป็น Line tharush256 แต่ถ้า Line OA ก็คือดู ลายมือไพ่ซิงโงเ่เฮงหรือว่าจะขายของอะไรส่วนตัวเราก็จบไปแค่นั้นมันก็จะเป็น Line OA และใครที่ต้องการแบบนั้นก็โอเคนะ ก็ไม่ได้เรื่องมากอะไร แล้วส่วนมีอีกวิธีหนึ่ง ผมมี วิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพีซีโงเ่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ VIP คือผมมีจำกัดนะแบบ VIP คือแบบ VIP ที่สำนักงานแบบเห็นตัวมันเป็นแบบ เป็นๆเลยอะแบบจับมือคุยกันเป็นๆคือที่ตอนแรกที่ผมบอกว่าที่ ทักมาออนไลน์คือออนไลน์นี่จะเป็นแบบ call กันอย่างที่ผมพูดแล้วว่า call กันแบบว่าคุยกันผ่านทางโทร call ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็น Line OA หรือ Line tharush256 ผมพูดละเอียดนะแต่ถ้าเป็นสำนักงานก็จับมือคุยกันแบบเป็นๆเลย ตรงนี้ค่าคุยจะสูงขึ้นมาหน่อยนะ ถ้าตรงนี้จะมีวิธีหนึ่งเหมือนกันถ้าสำหรับใครที่บอกโอ๊ยมันสูงไปก็จะมีแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดระยะชั่วโมง1ชั่วโมงนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ VIP ก็แบบที่บอกแล้วว่า4อย่างจุใจลายมือพี่ซีโงเฮงมันจะค่อนข้างคุ้มก็จะอยู่ที่1ชั่วโมงครึ่ง ไม่มีต่อเวลานะครับผมแล้วส่วน VIP ธรรมดาที่จะต้องทานก็ไม่มีต่อเวลาเหมือนกัน1ชั่วโมงก็1ชั่วโมงเลยแต่ว่าถ้าเป็นที่ออนไลน์ ที่ว่าจะบอกนี่คือมีต่อเวลาอาจจะแบบ ก็จะมีจำกัดเวลาที่1ครึ่งชั่วโมงอาจจะต่อให้สักครึ่งชั่วโมงกว่าๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีเวลาจำกัดนะไม่ใช่แบบมานั่งยาวๆไปอะไรยังไงนะมีเวลาจำกัดนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเตรียมคำถามมาให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วมาบาๆแล้วก็พูดยาวๆไปเล่าเรื่องส่วนตัวเล่าเรื่องอะไรเป็นชั่วโมงชั่วโมงอันนี้ไม่ได้นะครับผม แล้ว มันมีอีกวิธีคือ Super VIP Super VIP นี่ผม ไม่ได้เปิดให้ใครง่ายๆ แต่ว่าผมจะบอกว่าผมดูให้แขกชาวต่างชาติ มันจะมาจากอเมริกามาจากสิงคโปร์มาจากจีน ฟิลิปปินส์อย่างนี้ อินโดอะไรต่างๆ ที่เป็นมหาเศรษฐีก็มี หรือจะเป็นเจ้าสัวอย่างนี้ผมก็เคยดู พวกเจ้าของแต่ขอปิดบังนะ เดี๋ยวหาพูดชื่อเขาอีก แต่เจ้าของ ธุรกิจใหญ่ๆที่ว่ามีชื่อในประเทศไทยเลยมาดูกับผมก็แบบ Super VIP Super VIP เนี่ยถามว่าเป็นยังไง Super VIP ผมไม่เคยเปิดเผยให้ใครเท่าไหร่นะ Super VIP เนี่ยจะมาเริ่มพูดแล้วใน YouTube เพราะว่าอันนี้ผมจะบอก เริ่มเปิดเผยใน Super VIP ก็คือส่วนใหญ่จะดูให้เฉพาะกลุ่ม แต่ตอนนี้ผมกำลังหาสถานที่ที่จะดู Super VIP คือมันเป็นพิเศษจริงๆ ผมเลยต้องหาสถานที่ที่ดีหน่อย คือ Super VIP เนี่ยจะมี การโค้ด ซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะมีลายมือวิซีของตัวเลข ก็ตรงนี้จะเป็นดูแบบพิเศษ แล้วก็จะเป็นการโค้ดไปด้วยในตัว แล้วก็ตรงนี้ Super VIP จะเป็นการดูแบบจุใจเลยแบบยาวๆเลยในวันหนึ่งเนี่ยก็คือจะมีแบบดูไม่มีจำกัด ก็คือยาวจนกว่าคุณจะแก้ไขปัญหาได้ เราจะเป็นชุดใหญ่ทั้งหมด แล้วก็ สามารถโทรคอลคุยกันยาวๆได้อีก2ครั้ง ปรึกษากันได้ยาวๆ แล้วก็ยังสามารถโทรเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า พิมพ์มาคุยกันตัวต่อตัว ได้อีก2ครั้ง สรุปเป็น 5 ครั้ง ที่เราจะคุยกันตอบโต้กัน แล้วก็เขียนพิมพ์ไปพิมพ์มา แล้วก็มี ครั้งแรกเลยนี่ก็คือมาที่สำนักงานมาเจอตัวกันเป็นๆแล้วยาวๆกันไป อาจจะแบบว่าไปนัดแบบไปคุยกันกินอะไรกัน นี่เหมือนกับแฟนมิทติ้งอ่ะ ก็ตรงนี้ที่แบบ Super VIP นะครับผม แต่ตรงนี้ส่วนใหญ่ที่ผมเคยลงในพวกYouTube อะไรเงี้ยว่าผมรับแขกต่างชาติเนี่ย ผมต้องบอกตรงๆว่าผมดู Super VIP อยู่ที่ 10,000 ถ้าตรงนี้ใครสะดวกหรือยังไงผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมดูที่ 10,000 ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แพงไม่ได้ถูกจนเกินไป ผมดูราวๆนี้จริงๆนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีๆจะส่งไปเรื่อยๆก็ กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ